เอ้ย เมื่อไอ้วันนั้นไอ้ยืมตังค์ผม 500 อะ เมื่อไหร่จะใช้เนี่ย
อ๋อ ตี้อ้ายไปยืมคิง 3,500 และคิงบอกว่าคิงมีแค่ 500 แม่นก่อ
แม่นนะครับ
แม่นถูกต้อง อ้ายยืม 3,500
ครับ
และคิงอ้ายมา 500 แล้วมันขาดไปเต้าใด
3,000
ฮะ คิงน่ะก็เป๋นหนี้อ้ายอะ เพราะว่าอ้ายเป๋นหนี้คิงได้ไง
โอ้ ผมเป๋นหนี้ได้ไง
คิงก็เป๋นหนี้เปิ้น 3,000
สรุปผมเป๋นหนี้บ่
เออ
เออ โอ้ ผอ.
มาแล้ว ผอ. มาแล้ว เออ ท่านรองออกมาแล้ว สวัสดีครับ
เนี่ยก็ประเด็นน่ะ
ผอ. ครับ ไอ้นี่มันมาถามผมว่าผมเป๋นหนี้มัน ความจริงมันบ่ใจ้ เพราะว่าผมไปยืมตังค์มัน 3,500 แต่วันนั้นมันมีตังค์ มันมีติดตั๋ว 500 มันก็หื้อผมมา
แม่นละ
ผมยืม 3,500 ได้มา 500 ผอ. ว่ามันขาดไปแหมเต้าใด
3,000 นะกะ
3,000 คิงก็เป๋นหนี้อ้ายกะ
คิงนะเจ้าแซ่เปิ้น 3,000
สรุปคิงน่ะเป๋นหนี้เปิ้น
เออ
ผมเป๋นหนี้
คิงเป๋นหนี้ คิงเป๋นหนี้ เพราะว่าคิงเอาหื้อเปิ้นยืมบ่กุ้ม
3,000 น่ะ
ข้าม 3,000
ข้าม 3,000
อี้ก็แล้วกั๋น 3,000 อ้ายเป๋นหนี้คิงกี่ใด 500
500
3,000 อ้ายเอา 2,500 ปอ 500 นะหักไปเลย
โอเค
เออ เออ เอาก็หากั๋นนะ
อี้ก็จบแค่เนี้ย ไปรบกวนเวลากิ๋นเหล้า